สวัสดีครับผมนะครับผมกับร้านเอกนภามิวสิคซาวด์เหมือนเดิมนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับผมวันที่สิบสามนะครับสิบสาม กันยายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับสินค้านะครับที่เข้าใหม่นะครับตัวแล้วก็ สินค้าที่ยังค้างอยู่นะครับ พามาชมสินค้าตัวแรกนะครับผม ตัวแรกจะเป็นขาวินนะครับขาวินนะครับมีสองตัวนะครับสองตัว นะครับ นะครับ ต้นละนะครับผม สองพันสองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับราคารับเองนะครับผม มีบาร์ให้นะครับบาร์ให้นะครับ ต้นละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผม ก็มีตู้นะครับ ผีเสื้อนะครับตัวนี้ผีเสื้อ มายี่สิบมิลนะครับขอบเหล็กเลยครับสวยๆเลยนะครับ ใบละนะครับใบละนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ สวยๆมีอยู่สี่ใบนะครับสี่ใบ นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นหลอดนะครับผมเป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟ ไฟสีนะครับหลอดไฟสีนะครับ เป็นของใหม่นะครับตัวนี้ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับตัวนี้นะครับ มีหลายสีนะครับตัวนี้ให้เลือกเลยนะครับสีม่วงนะครับ แล้วก็จะมีสีรวมนะครับสีขาว สีชมพูสีเขียวนะครับประมาณนี้นะครับสีฟ้านะครับสีรวมนะครับแล้วก็ ประมาณนี้ครับผม หลอดละยี่สิบห้าบาทนะครับหลอดละยี่สิบห้าบาทนะครับผมของใหม่นะครับผมของใหม่ยังไม่เคยใช้งานนะครับ หลอดละยี่สิบห้าบาทนะครับ เข้าใหม่นะครับผม แล้วก็ จะเป็น พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับ พี เอส สิบห้า นิ้ว ตัวนี้เป็นตู้เปล่านะครับตะแกรงปั๊มนะครับตะแกรงปั๊มใบละพันพอนะครับใบละพันพอมีสองใบ อ๋อมีสี่ใบนะครับสี่ใบนี่นะครับข้างบนด้วยนะครับ ใบละพันนะครับผมนะครับ พี เอส สิบห้า นิ้วนะครับ พี เอส สิบห้า นิ้ว อ่าแล้วก็จะเป็นตู้นะครับตัวนี้จะเป็น พี เอ็น แปดสิบ นะครับ พี เอ็น แปดสิบ นะครับมีอยู่สี่ใบนะครับสี่ใบ นะครับ อ่าสองใบบนเก็บสีแล้วนะครับผม เก็บสีให้ใหม่นะครับ จะเป็นสเปคนี้เลยนะครับขอบเหล็กนะครับผมขอบเหล็ก หัวยกนะครับหัวยกเหล็กนะครับ มีทั้งหมดสี่ใบนะครับสี่ใบนะครับสวยๆเลยนะครับ ไม้ยังแน่นๆนะครับตัวนี้นะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทครับเป็นตัวรองท็อปนะครับผมถ้าท็อปก็จะเป็นตัวตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นตะแกรงฉีกนะครับผม แล้วก็มีไฟพานะครับไฟพา อ่าน่าจะเป็นพาห้าสี่นะครับพาห้าสี่ ก็มีอยู่หลายตัวนะครับ อ่าตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมไฟพานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไม่รวมแหลกนะครับยังไม่รวมแหลกนะครับผม ก็พวกสายสัญญาณนะครับสายสัญญาณสายไฟนะครับ สายสัญญาณสายไม้นะครับ มีนะครับผมมีอยู่นะครับ นะครับพวกปลั๊กไฟสายไฟก็มีนะครับ ที่เข้ามาใหม่วันนี้นะครับไม่ไฟตัวนี้ไฟอะไรไม่รู้นะครับยังไม่ได้ลองเลยนะครับตัวนี้ มีอยู่สี่ตัวนะครับสี่ตัว แล้วก็มิกนะครับ มิกจะเป็นตัวนี้นะครับ แม็กกี้นะครับแม็กกี้ หนึ่งสี่ศูนย์สองนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่มาพร้อม rack เลยนะครับสีเหลืองนะครับพร้อม rack สีเหลืองเลยนะครับผม สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ สามพันบาทนะครับรวม rack ไปเลยนะครับนี่ rack แค่ rack ก็น่าจะ สองพัน แล้วนะครับผมนะครับ สามพัน บาทรวม rack ไปเลยครับมิกตัวนี้นะครับผมเดี๋ยว test ให้อีกทีนะครับเดี๋ยว test ให้อีกที นะครับ คอมเพรสเซอร์ ไมลอยน่าจะน่าจะไม่ปกตินะครับลูกค้าแจ้งมานะครับ แล้วก็มีกล่อง อ่ากล่อง ลิ้นชักไม้นะครับ compact นะครับตัวนี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาท rack rack ตัวนี้นะครับ ก็ขายนะครับตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาท rack ตัวนี้น่าจะเป็น ซี ยู นะครับ ซี ยู น่าจะลึกประมาณสัก อ่าสิบ สิบสี่ สิบห้านิ้วนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น rack rack beam นะครับ rack beam เลยครับ ใหม่ๆนะครับผม นะครับตัดมาใหม่ๆเลยนะครับผม ใส่ได้สองตัวนะครับใส่ beam ได้สองตัวนะครับ beam สองสามศูนย์ได้สองตัวนะครับ เอาไปพันเก้าพอนะครับอ่ะพันเก้าเลยนะครับนี่มีล้อนะครับ rack beam นะครับผม แล้วก็มีนะครับ ไฟพาตัวนี้เป็น พาพาโขบนะครับผมนี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับผม นะครับ อ่า มีทั้ง อาร์ จี บี แล้วก็ warm ไว้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัวนะครับผม แต่มีมีเยอะอยู่นะครับตัวนี้มีอยู่ อ่า น่าจะประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับยี่สิบกว่าตัวเลยแบบนี้นะครับผม นะครับ บางตัวก็ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับบางตัวก็ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ราคาของใหม่นะครับผมเป็นของอันนี้ครับเป็นของอ่า เดี๋ยวนะ เอส วาย อี นะครับผม เอส วาย อี ผมเช็คแล้วนะครับเช็คแล้วของใหม่อยู่ประมาณ สองพัน หน่อยๆนะครับของใหม่อยู่ สองพัน หน่อยๆนะครับผม นี่นะครับ เอ็กซ์ วาย อี นะครับ ของใหม่อยู่ สองพัน หน่อยๆนะครับผมในกล่องก็มีนะครับ ผมขายตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ บางตัวก็ได้เหมือนใหม่ไปเลยนะครับได้เหมือนใหม่ไปเลยนะครับ มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัวนะครับตัวนี้นะครับผม แต่ไม่ยังไม่รวมแหลกนะครับผม นะครับ บางรุ่นจะมีตัวปิดด้วยนะครับตัวปิดนี้เพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับผม นะครับ เป็นปิดอ่า นะครับ แบบนี้นะครับผม สามารถที่จะ ให้แสงไปในทิศทางไหนก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผมหนึ่งพันห้าร้อยบาท ถ้ามีตัวปิดก็หนึ่งพันหกร้อยบาทนะครับผม นี่แล้วก็ตัวนี้นะครับ ท็อปโปนะครับ ยี่สิบสี่จุดแปด นะครับสภาพสวยเลยนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ มีมาพร้อมแหลกเหมือนกันนะครับผมนั่นฝาปิดแหลกนะครับผม ตัวนี้นะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับผม ตู้ ออเดอร์หกยังอยู่ครับผม ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสวยๆเลยนะครับมาเลือกเอานะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท พี เอส สิบห้านิ้วนะครับ มีอยู่ สองใบนะครับสองใบนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นนะครับ ตู้ช่างน็อตกันทะลักนะครับผม เอ็น เอส เค นะครับผม มีอยู่สามใบนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม ตัวนี้ใหม่ๆสวยๆนะครับ ตู้อาจารย์อีท หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม ตู้สร้างเสกนะครับตัวนี้ นะครับ สร้างเสกนี่ อ่าใบละหนึ่งพัน อ่ะสองร้อยห้าสิบบาทพอนะครับคู่นี้ สองพันห้าร้อย นะครับผมนะครับผมนี่ เทอร์โบเล็กสร้างเสกนะครับตัวนี้นะครับมายี่สิบมิลแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ ปลั๊กสามเฟสนะครับผมตัวนี้ปลั๊กสามเฟส นะครับ พร้อม rack ไปเลยครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อม rack ไปเลยนะครับผม ตู้เสียงกลาง นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับตู้เปล่านะครับผม เจ บี แอล นะครับพร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ไม้แท้ยี่สิบมิลนะครับผมนะครับ สวยๆมีสองใบนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมใช้งานเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็มีมิกกี้ตัวนะครับตัวนี้จะเป็น อ่าแม็กกี้นะครับแม็กกี้ยี่สิบสี่นะครับแม็กกี้ยี่สิบสี่ channel นะครับพร้อม rack ไปเลยนะครับพร้อม rack ไปเลย นะครับ rack มีฝาปิดในเรียบร้อยนะครับนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกด้วยนะครับ อ่าตัว mix นะครับผม สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทแม็กกี้นะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าเอาเอฟเฟกไปบวกอีกพันหนึ่งนะครับเป็นห้า ห้าพันเก้าร้อยนะครับผมได้เอฟเฟกไปด้วยยกยก rack ไปเลยนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับตัวนี้เป็นฮอนโหลดนะครับเป็นฮอนโหลดไม้นะครับผม สิบสอง สองคูณหนึ่งนะครับสองคูณหนึ่ง อ่าตัวนี้นะครับใบละนะครับ เอาเก้าร้อยบาทพอนะครับเก้าร้อยบาทพอนะครับเอาไปเก็บนิดหน่อยนะครับ มีขอบเหล็กนะครับผมมีขอบเหล็กทุกใบนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับผมราคานี้ผมว่าใครหาอยู่นะครับ แบบต้นทุนไม่เยอะนะครับ แต่เสียงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะครับผม แล้วก็ไม้ลอยนะครับตัวนี้เป็นตัว โปรยูโรเทค เค เอ็ม นะครับ ดี สามร้อย นะครับ ดี สามร้อย ตัวนี้นะครับ สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับสวยกิ๊บเลยนี่นะครับผม สวยกิ๊บเลยนะครับ ซื้อมาตอนนะครับเนี่ยปีหกเจ็ดนะครับผมปีหกเจ็ดนะครับ เดี๋ยวดูรูปไม้กันนะครับรูปไม้นะดูรูป รูปไม้สวยๆเลยนะครับรูปไม้ สวยๆเลย นะครับ นะครับสวยๆทั้งสองตัวเลยนะครับ เอาไปนะครับตัวนี้ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมใช้งานสี่เสานะครับตัวนี้สี่เสานะครับ ราคาของใหม่น่าจะอยู่ ห้าพัน ถึง หกพัน นะครับตัวนี้นะครับผม นะครับ สายเมนนะครับตัวนี้ เบอร์ อ่าสองคูณสี่เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่ แถมปลั๊กไฟให้ไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับปลั๊กไฟเบรกเกอร์แบบนี้นะครับผม ยาวไม่ได้วัดนะครับน่าจะมียี่สิบห้าเมตรขึ้นนะครับผมว่าถึงสามสิบเมตรนะครับตัวนี้ ก็ เอาไปอ่า สองพัน บาทนะครับผมอ่ะ สองพัน บาทตัวนี้นะครับ แถมปลั๊กไฟไปเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นสายนะครับ อ่า นี่ครับเบอร์นะครับผม สี่คูณหกทับหกนะครับสี่คูณหกทับหก อ่ายี่ห้อนะครับยี่ห้ออ่า ยาสกินะครับผม แถมปลั๊กไฟให้ไปเลยนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับผม นี่นะครับ สายมีห้าเส้นนะครับผมตัวนี้นะครับเส้นเท่ากันหมดเลยนะครับ ของใหม่นะครับผมเช็คราคาแล้วนะครับตัวนี้ของใหม่ ตกเม็ดละ สองร้อยแปดสิบกว่าบาทนะครับสองร้อยแปดสิบกว่าบาทตัวนี้ห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบเมตรนะครับผม ไป เก้าพัน นะครับ เก้าพัน แล้วกันนะครับประหยัดได้เยอะครับผมถ้าซื้อใหม่ก็ตกหมื่นประมาณหมื่นสี่นะครับตัวนี้ ไป เก้าพัน พอนะครับผม นะครับ แล้วก็ฮอนนะครับฮอนเน็กซันนะครับผม ตัวนี้เป็น โครงเปล่านะครับโครงเปล่านะครับ โครงเปล่าพร้อมอ่าปรับไม่มีตูดนะครับตัวนี้นะครับ พร้อมโครงนะครับ คู่นี้ เก้าพัน นะครับผมคู่นี้ เก้าพัน บาทนะครับผม เก้าพัน บาท นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม พอดีไม่ได้ทำนานแล้วนะครับผมไม่ได้ทำนานพอดี เพิ่งไปเอาของมานะครับผม สนใจตัวไหนนะครับทักมาสอบถามได้นะครับผม นะครับขาบินนะครับ ตัวละ สองพันสองร้อย นะครับมีบาร์ให้นะครับผมมีสองตัวนะครับ ก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับเบอร์โทรนี้เลย แอดไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ